มาดูกันนะครับว่า คุณหลังจากจบกับ เรื่องเก่าๆเวรกรรมที่คุณได้รับไปนะครับ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถัดไปหลังจากนี้นะฮะหลังจากที่คุณได้เผชิญกับเรื่องราวต่างๆนานามากมายนะฮะในชีวิตของคุณ คุณกำลังจะได้พบเจอกับสิ่งใดต่อไปจากนี้นะครับวันนี้ขอนำเสนอเบอร์มงคลนะฮะเกรด A บวกนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกหลายเบอร์เลยนะครับลองเลือกดูและใครสนใจก็ inbox หาเคนได้เลยนะครับแล้วก็ขอนำเสนอเบอร์ 0996666666 นะครับแล้วก็ใครสนใจปี่เซียะทองคำแท้ก็ inbox มาได้เลยนะฮะมาดูกัน ขอดูหน่อยหลังจากที่คุณได้เผชิญกับอุปสรรคหรือกรรมเก่าจบไปแล้ว ชีวิตคุณถัดจากนี้ไปนะครับ มันกำลังจะต้องเจอกับสิ่งใดบ้างนะฮะมา เริ่ม หลังจากคุณจบเรื่องเก่าๆแล้วชีวิตคุณถัดจากนี้ไป3 เดือนหรือ6 เดือนหรือปีหนึ่งก็ได้นะฮะแล้วแต่8ไม้เท้า <coughs> มันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ <coughs> ขออภัยฮะ ถ้าเกิดคุณกำลังรอการติดต่อสื่อสารจากทางไกลนะครับ คุณมีโอกาสได้เดินทางไกลหรือ ชีวิตคุณกำลังก้าวเข้าสู่ จุดหมายปลายทาง อีกรูปแบบหนึ่งในชีวิตคุณนะฮะ การงานคุณก็จะก้าวหน้าขึ้น มันจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันนะฮะ สิ่งที่คุณทำตอนนี้ ให้เชื่อมั่นแล้วกันนะครับ ทำไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าท้อก็พอ วันไหนเหนื่อย ก็พักนะครับวันไหน มีแรงทำก็ทำไป แต่ขอแค่อย่าหยุดคุณจะได้รับผลลัพธ์นั้นอย่างแน่นอนนะฮะเชื่อในสิ่งที่คุณทำเถอะไปกันต่อ8ไม้เท้าแล้วก็ มาดูกัน สิ่งที่คุณกำลังจะได้พบเจอภายในเร็ววันนี้ ภายใน3 เดือนข้างหน้าหลังจากโอ้ The Lover ออก The Lover ครับ อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือคุณมีโอกาสที่จะมีแรงดึงดูด ผู้คน ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณ โอกาสใหม่ๆความสัมพันธ์ที่คุณ กำลังมองหา หรือคนมาให้โอกาสในความสัมพันธ์กับคุณนั่นแหละนะฮะ The Lover ออกเหมือนคุณจะได้รับความรักอะนะฮะไปกันต่อฮะ สิ่งที่คุณกำลังได้รับหลังจากนี้นะครับ หลังจากที่คุณเคลียร์ปัญหาหมดละ Eight of Wands เรื่องงานนะครับ มีโอกาสที่การงานของคุณมันจะก้าวไปขั้น หรือได้รับโอกาสใหม่ๆได้ปรับเปลี่ยนแผนงานหรือ งานของคุณมันจะลงหลักปักฐานมากขึ้น King of Wands นะอุ๊ยเป็นเรื่องงานหมดเลยอะ่ะ มันจะมีคนเข้ามารักมาชอบในผลงานของคุณนะครับ ในสิ่งที่คุณทำ เป็นเรื่องงานหมดเลยอะ8ไม้เท้าแล้วก็1ไม้เท้าอีก แล้วก็คิงไม้เท้าอีกอะ งานของคุณอย่างแรกเลยจะดีมากนะครับ ถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าก้าวไกลลงหลักปักฐานได้ หรือถ้าใครแบบ ทำงานออนไลน์ก็จะมีคนเข้ามาติดต่อคุณเยอะมากขึ้นหรือมีคนเข้ามาให้ความสำคัญเข้ามาดูผลงานของคุณมากขึ้นนะ หรือถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็จะมีคนเข้ามารักมาชอบคุณเยอะขึ้นนะช่วงเนี้ยไปกันต่อฮะ เขาเรียกว่าดวงมหาเสน่ห์เปิดนะครับ6เหรียญเหรียญมาแล้วเรื่องเงินนะครับ คุณจะได้รับเงินนะ จากคนที่เขา เมตตาคุณเขารักคุณเขาชื่นชอบคุณหรือ คุณเป็นคนชอบทำบุญ ผลบุญเก่าของคุณนั่นแหละนะฮะ เมื่อกรรมเก่าหมดลง ผลบุญก็จะเข้ามากระแทกใส่เรานะฮะ เขาเรียกว่าใช้กรรมให้หมดก่อนแล้วค่อยเสพบุญนะครับไปกันต่อ Wheel of Fortune หูยดีมากผมบอกเลย แปลว่าตัวคุณนะครับ อยู่บนเส้นทางแห่งโชคชะตา มันกำลังจะ ผลักดันคุณให้พบเจอแต่ สิ่งที่เหมาะสมกับคุณอะ เมื่อกรรมเก่ามันจบลงอะนะครับ กรรมดีของคุณมันก็ต้องสนองกับคุณ สำหรับคนที่ยัง ไม่ก้าวข้ามได้นะฮะหรือยังติดปัญหาเดิมๆอยู่แนะนำว่าให้ขอขมากรรมกับบิดามารดานะครับถ้าเกิดใครมีคุณพ่อคุณแม่หรือถ้าเกิดมีโอกาสก็สวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะครับ มันช่วยได้เยอะมากๆไปกันต่อ โอ้9เหรียญบอกเลยว่ามีโอกาสในเรื่องของการเงินมากๆภายใน3เดือนหรือไม่ก็6เดือนเนี้ยภายในปีนี้แล้วกัน มันมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาบางอย่างในชีวิตคุณเหมือนถูกโยกไปไว้ในจุดที่คิดว่าดีแล้วมันก็มีการโยกกลับมา แต่มันกลับดีกว่านะครับ ไปกันต่อ 9เหรียญน่ะเป็นเงินก้อนใหญ่นะผมบอกเลยโอ้โห Hierophant ตึงผมบอกเลย โอ้โหจริงด้วยนะครับเหมือนที่เราตั้งหัวข้อว่า เมื่อกรรมเก่าหมดลงผลบุญก็ตามกระแทกคุณใช่ไหม มันก็เหมือนว่า เนี่ยเป็นไพ่เกี่ยวกับบุญกุศลหมดเลยนะคุณดูดิ6เหรียญเนี่ยก็คือนักบุญ Wheel of Fortune ก็คือ โชคชะตาที่ดีหรือบุญกุศลเก่านะครับ9เหรียญก็คือคนมีบุญนะครับ The Hierophant ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หูยตึงเปียผมบอกเลยคลิปนี้แรงมากนะฮะ คุณกำลังได้รับพรคุณเคยขอพรในเรื่องอะไรไว้คุณจะได้รับ <coughs> ตัวคุณเองอ่ะเป็นคนมีบุญกุศลเก่านะ แต่มันเหมือนมันรอจังหวะเวลาที่จะได้รับผลบุญนั้นมาใช้นะฮะ บุญกุศลที่คุณเคยทำมันกำลังจะตอบสนองคุณแบบหนำๆไปต่อ โอ้ย10เหรียญจริงด้วย ตึง บางคนมีโอกาสได้ซื้อบ้านซื้อรถเลยนะโอ้10ถ้วย คุณ พลังงานแบบ top form มากวันนี้ ให้ดูแลตัวเองให้ดีนะฮะให้รักตัวเองให้หาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองหรือ ลอง พิจารณาสิ่งที่ผ่านมานะฮะในอดีตของคุณ คุณต้องผ่านอะไรมาบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเอาความทุกข์ที่มันไม่ควร อยู่ในหัวคุณนะมาใส่ใจ อย่าเอาความเลวของใครมาใส่ใจนะฮะเหมือนที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอก แต่ทีเนี้ย งานจะลงหลักปักฐานได้นะฮะ เงิน ก็จะกลับมาด้วย และก็ลงหลักปักฐานในเรื่องของบ้านรถหรือที่อยู่อาศัยอีกนะฮะ เมื่อกรรมเก่าหมดลงบุญกุศลย่อมให้ผลหลังจากนี้นะครับ ดูต่อ <coughs> The Hierophant ออกอีกแล้ว ไพ่ชุดเล็กอันนี้นะฮะ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละโอ้โห Eight of Wands เมื่อกี้แปดไม้เท้าก็ออกนะออกซ้ำ2ใบเลยนะครับพลังงานเดิมเลย แปดไม้เท้า แล้วก็ The Hierophant อันไหนอะ The Hierophant อยู่ไหนอะ <coughs> เนี่ยฮะ แปลว่าคุณนะเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีมากดูแลคุณอยู่อะสี่ไม้เท้า ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสเจอคนที่ถูกใจด้วยนะครับ ไปต่ออีกใบหนึ่งสิ ดูหน่อยว่า หลังจากนี้3เดือนชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรโอ้ Wheel of Fortune ตึงไพ่เดิมเลย พลังงานแม่นยำเวอร์นะฮะ นี่ แปลว่าช่วงนี้ชีวิตคุณอ่ะมันกำลัง ถูกผลัดเปลี่ยนนะฮะบางคนเผชิญกรรมเก่าหนักนะครับบางคนหนักเกือบตาย บางคนถึงขั้นแบบเสียเงินเสียทองเสียเพื่อนเสียฝูงเสียครอบครัวเลยก็มีนะฮะ มันเป็นกรรมเก่าครับ ยอมรับแล้วก็ปล่อยวางเรียนรู้นะฮะ บางทีเรื่องของกรรม เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ <laughs> ไปต่อ ผมจะสรุป เลยแล้วกันอีก8ใบ สรุปชีวิตคุณหลังจากนี้หลังจากจบกรรมเก่าไปแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ มา3เหรียญ คุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินได้มากขึ้นดีขึ้นน่ะคือมีประสบการณ์แล้วนะฮะหรือมีคนที่มีความรู้นะครับ ให้คำชี้แนะกับคุณได้ดีหรือคุณมีวิธีการที่จะพัฒนาความมั่นคงในชีวิตของคุณมากขึ้นนั่นเองไปกันต่อโอ้โหควีนเหรียญ เงิน บางคนมีสมบัตินะ บางคนมีที่มีทางมีคุณพ่อคุณแม่ที่แบบสร้างไว้ให้นะฮะ หรือเป็นคนที่รักครอบครัวดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีสี่ไม้เท้า ความสุข ความสุขที่คุณ เขาเรียกว่าไงเป็นความสุขสงบเป็นความ บันเทิงอะนะฮะพูดไงดีอะ อาจจะมีกินเลี้ยงปาร์ตี้กันนะฮะไปกันต่อ The Temperance การเปลี่ยนแปลงจริงๆ ไปต่อฮะสำหรับคนที่ยัง รู้สึกว่ายังเจอกับปัญหาอยู่ ก็ลองนะทำแบบที่เคนบอกนะฮะ ขอขมาพ่อแม่ดูถ้ายังไม่มีถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่แล้วก็ ลองปฏิบัติธรรมก็ได้นะช่วยได้เยอะ ไปต่อฮะ The Chariot <coughs> ก้าวไปข้างหน้า บางคนอยากจะออกรถด้วยช่วงเนี้ยนะฮะ3ถ้วย กัลยาณมิตรใหม่ๆนะฮะ การเจอ มิตรภาพที่ดีหรือคุณมีโอกาสได้เดินทางไกลไปต่างประเทศด้วยนะบางคน ขอให้ได้ไปแล้วกันนะครับถ้าบางคนถ้ารออยู่ มาสรุปไพ่นางฟ้า4ใบ ความสงบสุขนะครับ สันติภาพความสงบสุขในชีวิตนะครับ หลังจากที่คุณเหนื่อยและแบบเผชิญปัญหามาเยอะนะฮะมันจะเกิดความสงบสุขแบบจริงๆละ นะครับ ต่อไป มันจะเป็นการ มุ่งสู่สิ่งที่ดีเท่านั้นน่ะ แล้วก็ คุณไม่ต้องแบบคิดมากไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องแบบเอาตัวเองไปกังวลกับสิ่งที่มันไม่ใช่พลังงานของคุณนะฮะมันจะทำให้คุณกลายเป็นว่า ต้องมานั่งเครียด ต้องมากังวลเรื่องที่มันไม่ควรจะกังวลให้เชื่อใจตัวเอง แล้วก็เดินต่อไปสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้นะฮะฝากกดติดตามช่อง The Emperor Tarot ด้วยใครสนใจดูดวงส่วนตัวบล็อกหาเคนได้เลยนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินมั่นคงการงานรุ่งเรืองความรักสุขสมหวังตลอดไปโอ้โห